งานนี้ซิซูมีแววได้กลับไปช่วยสโมสรเก่าเพราะล่าสุดมีข่าวม้าลายยูเวนตุสหวังที่จะดึงเซนาดีนซีดานกุนซือเรอัลมาดริดมาคุมทีมแทนอันเดรีย ปีร์โลหลังจบซีซั่นนี้โดยว่ากันว่าซีดานมีเงื่อนไขยกเลิกสัญญากับราชันชุดขาวอีกด้วยครับ ยูเวนตุสยอดสโมสรลูกหนังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะดึงเซนาดีนซีดานเฮดโค้ชคนดังของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปนมาคุมทัพแทนอันเดรีย ปีร์โลครับหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานจากตุตโตสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำแดนมักกะโรนีเมื่อวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับซึ่งม้าลายภายใต้การนำทัพของปีร์โลเนี่ยมีผลงานที่น่าผิดหวังครับในฤดูกาลนี้โดยนอกจากหมดลุ้นทุกป้องกันตำแหน่งแชมป์ลีกตั้งแต่เนิ่นๆแล้วยังถูกปอร์โต้เขี่ยตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั่นเป็นน่าเศร้าใจมากๆเลยครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยถึงแม้ยูเวนตุสมีลุ้นแชมป์โคปาอิตาลีที่เตรียมลงเตะรอบชิงชนะเลิศกับอตาลันตาวันพุธที่ 19 พฤษภาคมครับแต่ก็เชื่อกันว่าทีมเบียงโคเนรีมีแผนที่จะดึงเซนาดีนซีดานมาคุมทีมแทนอันเดรีย ปีร์โลโดยตุโต้สปอร์ตระบุว่าซิซูมีเงื่อนไขที่จะแยกทางกับเรอัลมาดริดครับตามที่ต้องการอยู่ในสัญญาฉบับปัจจุบันด้วยทั้งนี้ถ้าหากซีดานได้เข้ามาเป็นกุนซือยูเว่แล้วเนี่ยก็จะทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้ร่วมงานกับคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสอีกครั้งครับและถือเป็นการกลับมาช่วยทีมเบียงโคเนรี่อีกรอบด้วยเนื่องจากสมัยเป็นนักเตะเจ้าตัวเคยคว้าแข้งกับยูเว่ระหว่างปี 1996 หรือปี 2001 ครับและคว้าแชมป์เซเรียอาร่วมกับทีมได้ 2 สมัยสำหรับสาระฟุตบอลก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ